สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือยานพาหนะสุดล้ำที่กำลังจะเปิดตัว วันนี้เรามีรถสปอร์ตไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์โลกอย่าง เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก มารีวิวกันแบบละเอียดทุกมุม เพื่อให้คุณได้สัมผัสความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ข้างๆรถคันจริง เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาสู่เวทีสปอร์ตโรดสเตอร์ของ เอ็ม จี ในแบบที่ทุกคนไม่คาดคิดรถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการรวมเทคโนโลยีไฟฟ้าล้ำสมัยเข้ากับ ดี เอ็น เอ ความสปอร์ตที่ เอ็ม จี เคยสร้างชื่อไว้ในอดีตเริ่มจากดีไซน์ภายนอก เอ็ม จี Cyberster มาพร้อมตัวถังสีเหลืองเมทัลลิกที่โดดเด่นและดึงดูดสายตาในทุกมุมมอง เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งไหลลื่น ผสานกับมิติของรถที่กว้างและเตี้ยทำให้มีความรู้สึกพร้อมพุ่งทะยานตลอดเวลา ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวที่ เอ็ม จี เรียกว่า Electric Eye พร้อม Daytime Running Light ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนรับกับกันชนทรงสปอร์ตแบบแอโรไดนามิก ช่องดักลมด้านหน้าและ diffuser ถูกออกแบบให้ช่วยรีดอากาศได้จริง ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว ด้านข้างของ เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของโรดสเตอร์ สอง ประตูเส้นไหลของรถพาดจากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายอย่างลงตัว มือจับประตูเป็นแบบฝังเรียบเพื่อช่วยลดแรงต้านลม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์หลายก้านมาพร้อมยางสมรรถนะสูง ที่สำคัญคือประตูแบบปีกนกหรือ scissor door ที่เปิดขึ้นอย่างสง่างามซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ Cyberster แตกต่างจากรถสปอร์ตโรดสเตอร์ทั่วไป ด้านท้ายของรถก็ไม่ธรรมดาไฟท้ายเลดรูปตัวลูกศรที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธงยูเนียนแจ็คผสานกับเส้นสายกันชนหลังที่ดุดัน มี diffuser ช่วยเพิ่มแรงกดและความสปอร์ตในมุมมองจากด้านหลัง โลโก้ เอ็ม จี แบบเรืองแสงช่วยให้โดดเด่นในยามค่ำคืน มาดูกันที่ภายใน เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก ออกแบบให้เป็นเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินรบ เบาะนั่งสปอร์ตทรงกระชับหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายสีเหลืองให้เข้ากับสีตัวถัง พวงมาลัยแบบ D-cut มาพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลโค้งล้อมรอบผู้ขับ พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์แบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง ในด้านสมรรถนะ เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อย แรงม้าทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียงประมาณ สาม วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว สองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่รองรับระยะทางวิ่งมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็ม เอ็ม จี Cyberster มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เอ็ม จี Pilot ที่รวมเอาฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถสปอร์ตไฟฟ้าที่เน้นความเร็วเท่านั้น แต่ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายและการใช้งานจริง เช่นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าและด้านหลัง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน รวมไปถึงระบบควบคุมด้วยเสียงที่สามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆ ได้เพียงพูดคำสั่งง่ายๆ สิ่งที่ทำให้ เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก น่าสนใจยิ่งขึ้น คือการตั้งราคาที่แข่งขันได้ แม้จะเป็นรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าสมรรถนะสูง แต่ เอ็ม จี ตั้งใจให้เข้าถึงได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากยุโรปและญี่ปุ่น ซึ่งทำให้ Cyberster อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดรถสปอร์ตไฟฟ้าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ภาพรวมแล้ว เอ็ม จี Cyberster สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความสวยงามแบบรถสปอร์ตคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยของยุคไฟฟ้า เหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่ทั้งแรง เร็วและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะจอดโชว์หรือขับบนถนนก็พร้อมเรียกสายตาทุกคู่ให้หันมามอง ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ